และขอเรียนให้ทราบว่าเรื่องบัญชีนั้นสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เราจะประชุมเรื่องค่าใช้จ่ายให้ความโปร่งใสในวันพรุ่งนี้ที่บ้านพระอาทิตย์จนเสร็จ และก็จะประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบ หลังจากนั้นวันที่ 28 ก็จะปิดรับบริจาคทั้งหมด และก็จะทำการปิดบัญชี เคลียร์บัญชี และแจ้งให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทราบทั้งหมดอย่างโปร่งใสครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น งานนี้เป็นพลังบริสุทธิ์ไม่ต้องมาโจมตีใส่ร้ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราได้มีมตินะครับว่าเงินที่เหลือทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะครับ จะไปสนับสนุน ภารกิจของกองทัพภาคที่ 2 ทั้งหมด 100%ครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเงินบริจาคเกินมากมายแล้วจะทำให้คนใดคนหนึ่งร่ำรวยเพื่อธุรกิจส่วนตัวไม่มีนะครับ ถ้ากองทัพต้องการให้เราซื้อสิ่งใดท่านก็บอกมา หรือท่านจะรับมอบเป็นเงินท่านก็บอกมา เอาเป็นว่าวงเงินที่เหลือทั้งหมดไม่สูญเปล่า แต่จะเป็นกำลังสำคัญให้พี่น้องทหารหาญได้มีขวัญกำลังใจ ได้มียุทธปัจจัย ได้มีการสนับสนุน ให้เป็นรั้วของชาติที่เข้มแข็งและมีพลังที่สุดนะครับ